สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา present mini project เรื่อง phase-locked loop ควบคุมความเร็วมอเตอร์ปั๊มน้ำ ดิฉันนางสาวปัณฑารีย์ พิลึก รหัสนักศึกษา 63010589 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพรนภัส งามพาณิชยกิจ 63010639 จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
โดยวัตถุประสงค์ในการทำโปรเจกต์นี้ค่ะ 1 เพื่อศึกษาการทำงานของวงจร phase-locked loop 2 เพื่อศึกษาระบบการควบคุมของมอเตอร์ปั๊มน้ำของวงจร phase-locked loop ค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำวงจรนี้นะคะ 1 IC เบอร์ CD4040BE 2 IC เบอร์ CD4046BE 3 Op Amp เบอร์ LM358M 4 TIP 122 5 L8705CV 6 ตัวต้านทาน 510 โอห์ม 7 ตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์ม 8 ตัวต้านทาน 10 กิโลโอห์มค่ะ
9 ตัวต้านทาน 100 กิโลโอห์ม 10 ตัวต้านทานปรับค่าได้ 10 กิโลโอห์ม 11 ตัวเก็บประจุขนาด 10 ไมโครฟารัด 12 ตัวเก็บประจุขนาด 100 ไมโครฟารัด 13 ตัวเก็บประจุขนาด 1,000 ไมโครฟารัด 14 terminal block 2 ขา 15 terminal block 3 ขา 16 LED 17 ฐานรอง IC 8 ขา 18 ฐานรอง IC 16 ขา 19 แผ่นทองแดง PCB 20 น้ำยากัดปริ้น 21 สว่าน 22 หัวแร้งบัดกรี 23 ตะกั่ว และ 24 ทินเนอร์ค่ะ
วิธีการดำเนินการนะคะ เราก็จะเริ่มจากการต่อวงจรโปรแกรม Proteus จากนั้นเราจะออกแบบลายวงจร PCB แล้วก็พิมพ์ลายปริ้นออกมาค่ะ
แล้วก็จะทำการกัดปริ้นนะคะ โดยทำความสะอาดแผ่นทองแดง PCB แล้วรอจนแห้ง แล้วรีดลายปริ้นลงบนแผ่นทองแดง PCB ค่ะ หลังจากลอกกระดาษออกให้กัดทองแดงส่วนที่ไม่ต้องการออกด้วยน้ำยากัดปริ้นค่ะ แล้วก็ใช้ทินเนอร์นะคะ เช็ดส่วนที่เป็นหมึกออกให้หมดค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต่อแผ่น PCB แล้วก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ลงในแผ่น PCB ค่ะ แล้วเราก็จะบัดกรีขาของอุปกรณ์ให้ติดกับแผ่น PCB หลังจากนั้นเราก็จะตัดขาอุปกรณ์ออกให้หมดค่ะ
นำวงจรที่เสร็จแล้วไปทดลองกับพัดลมหรือว่ามอเตอร์นะคะ โดยทำการจ่ายแรงดันไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้ากระแสตรงขนาด 12 โวลต์จาก power supply แล้วก็ทำการป้อนความถี่ในค่าต่างๆ จากฟังก์ชัน generator จากนั้นทำการวัดสัญญาณด้วยออสซิโลสโคปโดยที่ Channel 1 เป็น output ของฟังก์ชัน generator และ Channel 2 เป็นสัญญาณของเซนเซอร์ จะพบว่าใบพัดหมุน และปรับตัวต้านทานปรับค่าได้เพื่อดูกราฟ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าวงจรนั้นสามารถทำงานกับเครื่องปั๊มน้ำได้ค่ะ
แล้วเราก็จะนำวงจรที่ทดสอบแล้วนะคะ ไปต่อกับเครื่องปั๊มน้ำค่ะ
ผลการทดลอง จากผลการทดลองวงจรกับเครื่องปั๊มน้ำ เมื่อทำการป้อนไฟฟ้ากระแสตรงขนาด 12 โวลต์จาก power supply และป้อนสัญญาณ square wave ความถี่ 3.84 เฮิรตซ์ ขนาด 5 โวลต์ peak to peak จาก function generator พบว่าบนบอร์ดวงจร ไฟ LED ไฟติด ปั๊มน้ำทำงาน ซึ่งทำให้น้ำไหลออกจากสายยางดังที่ปรากฏในคลิป จากนั้นทำการวัดสัญญาณด้วยออสซิโลสโคป โดยที่ Channel 1 วัด Output ของ Function Generator และ Channel 2 วัดสัญญาณที่มาจากเซ็นเซอร์ หรือวัดได้จากขา 14 ของ IC CD4046BE จากนั้นเราจะปรับตัวต้านทานปรับค่าได้เพื่อให้ได้ phase lock loop
สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลอง phase lock loop ควบคุมความเร็วมอเตอร์ปั๊มน้ำ โดยจ่ายแรงดันไฟฟ้าขนาด 12 โวลต์ และป้อนสัญญาณความถี่ 3.84 เฮิรตซ์ให้กับวงจร ผลทดสอบสรุปได้ว่า LED ในวงจรจะไฟติด และเครื่องปั๊มน้ำจะมีการทำงานเมื่อเริ่มการทดลอง ซึ่งทำให้เกิดการไหลของน้ำจากการทำงานของปั๊มน้ำ ในการวัดสัญญาณขาออกที่วัดจาก function generator และวัดสัญญาณที่รับมาจากเซ็นเซอร์บน IC เบอร์ CD4046BE มาเปรียบเทียบกัน บ่งบอกได้ว่า IC เบอร์ CD4046 นั้นมีหน้าที่ในการตรวจจับความต่างเฟส หลังจากที่ได้สัญญาณที่เป็นค่าความต่างเฟสจะมีค่าความถี่มากขึ้น สัญญาณนี้จะไปผ่าน low pass filter เพื่อให้ได้ไฟฟ้ากระแสตรงที่จะนำป้อนเข้า VCO ซึ่งเป็นส่วนของมอเตอร์ปั๊มน้ำและ flow sensor และการทดสอบสามารถปรับตัวต้านทานปรับค่าได้เพื่อปรับค่าความถี่ไปที่ค่าค่าหนึ่ง เมื่อปรับจนมีค่าใกล้กับความถี่ที่ป้อนเข้าวงจรแล้ว กราฟทั้งสองบนออสซิโลสโคปอะค่ะ จะเป็นสัญญาณจากเซ็นเซอร์กับสัญญาณอ้างอิงจะมีลักษณะคงที่ นั่นคือเฟสคงที่ตลอดและเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันพร้อมๆกัน หรือก็คือเกิด phase lock loop ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ